สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมย Channel เช่นเคยครับ น้องเมยอยู่ไหนน้องเมยอยู่ไหน น้องเมยอยู่ไหนคะ เห็นแต่ไก่ เอาอยู่นี่เอง ทำไมเอามาหว่านใส่คนถ่ายอย่างนี้ล่ะ มันจะเสียหายข้าวได้นั่นหว่านตรงนั้นแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาหว่านเลยหว่านเลย อ๋อไม่มีงัวเนาะวันนี้เอางัวออกจากคอกเหลือแต่ไก่ หวานหวานหวาน เอาไปหมดแล้วเหลือข้าวทีเดียวเลยโอ้ เอาไปทำอะไรอีก น้องเมย์จะทำอะไรบัดนี้ ทำอะไรทำอะไรเอาอย่าไล่ไก่สิคะ ตกลงเกลือไก่หรือไล่ไก่นี่ <laughs> เดี๋ยวมันไม่มากินนะเอา นี่ไล่ไก่หรือเกลือไก่นี่เดี๋ยวตา
จิกไก่เกา
ดูเอานั่นน่ะ
มันจิกไก่
มันจิกกัน ก็ช่างมันปล่อยให้มันจิกเลย
ให้มันจิกเลยเหรอ
เอา ปล่อยให้มันจิกเถอะ ไปจะทำอะไรอีกทีนี้ จะเล่นอะไร เล่นอะไร เล่นอะไรต่อ <laughs> เอานี่อะไรนี่ อะไรคะนี่ ที่ถืออยู่นะคืออะไรเนี่ย ทำไมมันเหมือนงูจังเลยเนี่ยเหมือนงูเห่าจังเลย <laughs> เอา งูเห่าไล่ฉกแล้ว อ๋อน้องเมยกลายเป็นงูเห่าเอาไล่ฉกเลยเอา ไล่ฉกคนถ่ายแล้วนี่ ไล่ฉกคนถ่ายแล้วนี่โอ้ เอา งูเห่า งูเห่าน้อย งูเห่าตัวแม่เลยนี่ งูเห่าตัวแม่เลยนี่ เอาฉกคืนเลยนี่ <laughs> จะเล่นอะไรอีก เล่นอะไร เอาเล่นฉกเล่นงูเห่าฉกเหรอ งูเห่าแล้วนี่ เดี๋ยวฉกคืนอ๋อเดี๋ยวฉกคืนเลยนี่อ๋อ นี่ให้ฉกนะซะดีๆ มาให้งูเห่าฉกซะดีๆ อย่าวิ่งหนีสิ มาให้ฉกซะดีๆ จะวิ่งหนีไปไหน ไปดูหอยเหรอไป นี่งูเห่าตัวใหญ่เลยนี่ <laughs> ทางมะพร้าวนี่ ไปดูหอย เดี๋ยวผักมาให้หอยกินบ้างดิ หยิบเอา โยนให้หอยกิน พอ เยอะ
เยอะ
ไปเก็บเอา โยนลงบ่อ โยนลงบ่อ โยนลงบ่อ
โยนเลย
โยนเลย โยนให้หมดนะ จับโยนให้หมด ยังเหลืออยู่อีก <laughs> หน้าแล้งผักไม่ค่อยเยอะ เอามาบ่อนี้มาบ่อนี้ เอา โยนลงให้หมด
หมดเลย
โยนลงบ่อเลย พอละบ่อนี้พอละ ไปบ่อใหม่อ่ะ หยิบเอา อย่า วันนี้น้องเมยก็มาพา มา เลี้ยงหอย พอละ มันไม่เยอะมาทางนี้มาทางนี้ อ่ะให้ตัวนี้ทั้งหมดเลย
ให้ตัวนี้ทั้งหมดเลยเหรอ
เก็บเอา
มันต้อง
มันพอแล้วหมดแล้วมั้ง
แต่มันเหลือนิดเดียวเองเลย
พอละเอาใส่เลย นี่เก็บใส่ให้หมด เอาอย่าใส่ปากนะเดี๋ยว มันมียางมันเนี่ยนะ
ไม่ละ มันมากินนะ
โยนให้หอยเนี่ย เดี๋ยวจะ เก็บไปต้ม หอยเยอะแยะเลยนี่หอยเชอรี่อ่ะ จับดู เอา มีหลายลูกอยู่ มีหลายตัวอยู่
ลองจับอีก
พอแล้ว
นั่นไง
นี่หยิบผักให้หอยนี่ให้หมด
จับหอยใหญ่ จับหอยใหญ่
หอยใหญ่เห็นอยู่ ตัวนี้ก็เยอะนี่ ตัวนี้ก็เยอะนี่เห็นไหมนี่
เฮ้ย
โอ้หอยน้องเมย
ดู
หอยเชอรี่สีทองน้องเมย
จับเอาหอยใหญ่อะ หอยใหญ่
มันก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กหรอก เอาแค่นี้แหละ เอา พอ เดี๋ยวค่อยจับไปต้มทีหลัง เลี้ยงให้มันโตก่อน หอยเชอรี่สีทอง มาพ
เด่น
อละ ตรงนี้ก็มีนี่เนาะ ปลาหางนกยุงปลาหางนกยุงนี่เยอะแยะเลยนี่
ปลาลูกยุง ปลาหางนกยุง
ปลาหางนกยุง เอาไปกินลูกยุง กินลูกน้ำยุงลาย
ดูนี่นะ ดูนี่ให้มันอย่าง
อยู่นี่เยอะเลย
ดูนี่มันจะจับ
ตรงนี้เยอะเลยปลาหางนกยุง
ดู หนูมันจะจับลูกยุง
ระวังตกนะ จับได้ไหมล่ะ
ได้
ไม่ได้มันวิ่งเร็ว น้องเมยวิ่งไม่เร็วเลย
มัน มีหาง
มันมีหาง หางมันเหมือนนกยุงเห็นไหมหอยตัวนึง หอยมันกำลังจูจีกัน
ไปไม่มาจู
มันกำลังจูจีกัน <laughs> มันกำลังจูจีกันอ่ะ จะปิดคลิปแล้วนะนี่
มันจะจุกกัน
จุ๊บจุ๊บกัน ไป
แล้วเมื่อ
ไปเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้ว ให้น้องเมยฝากเลยค่ะ
ฟ้า
น้องเมยฝากเลยค่ะ พอแล้วเห็นไหมหอยน่ะ หอยมันจับ หลุดล่วงล่วง ล่วงแล้ว น้องเมยฝากเลย ฝากว่ายังไง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้น้องเมยด้วยค่ะ